ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยรักความเป็นธรรมทั่วไทยทั่วโลกซึ่งให้เกียรติติดตามรับชมการถ่ายทอดอยู่ในขณะนี้ และที่จะให้เกียรติติดตามรับฟังการถ่ายทอดย้อนหลังนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่เป็นแรงใจ นะครับวันนี้ผมมาถึงอนุสรณ์สถานสิบสี่ตุลานะครับ มาถึงอนุสรณ์สถานวีรชนสิบสี่ตุลาแล้วข้างหลังผมเห็นมาแล้วทหารจะถือระเบิดเฟี้ยงสมัยก่อนฮะ นะครับ เมื่อเช้าได้ยินว่าตำรวจบอกว่าการที่จตุพร นัดการชุมนุมอะไรนี่มันก็ผิดกฎหมายเขาว่าอย่างนั้น ความยุติธรรมเนี่ยครับมันจะต้องอยู่เหนือกฎหมาย หลักการความจริงมันจะต้องอยู่เหนือกฎหมายไม่ใช่เอะอะก็โวยวายว่าผิดกฎหมาย แต่ที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสสในสภารัฐมนตรีทำผิดกฎหมายหลายมาตราอยู่ในปปชก็ดีศาลตัดสินแล้วก็ดีมันยังลอยนวลยังแดกภาษีพี่น้องประชาชนหมายความว่าอย่างไร ผมชื่นชมนะครับเมื่อเช้าพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง อดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสมัยยิ่งลักษณ์ ท่านบอกว่าตอนนั้น เมื่อม็อบกปปสมันบุกไปที่นครบาล ท่านบอกให้ตำรวจวางอาวุธ อย่าได้ทำลายอย่าได้เข็นฆ่าประชาชน พลตำรวจโทคำรณคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง บอกว่า ผมยอมลาออกดีกว่าที่จะฆ่าประชาชนสังหารประชาชนพี่น้องร่วมชาติผิดกับทหารตำรวจอุบาท มองประชาชนในชาติ ไม่มีคุณค่า วันก่อนพี่น้องประชาชนล้มไปแล้วก็กระทืบถีบตีทำลายทำร้าย อาฆาตแค้นประชาชนทั้งที่กินภาษีประชาชนผมเลยอยากให้ตำรวจข้าราชการทหารทั้งหลายยึดคำพูดของท่าน พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนะครับ อย่าเอาคำสั่งของทรราชมาพิฆาตประชาชน ทำตนเป็นหุ่นยนต์เจ้านายสั่งอะไรไม่รู้ละกูทำหมด ไม่ได้ครับมันหมดสมัยแล้วยกตัวอย่างไอ้ออนไลน์ เป็นไงมันจะชิบหายตายโหงแล้วไอ้ออนไลน์วันนี้นี่ กาจะมากดหัวพี่น้องประชาชนคนพม่าอีกองซานซูจีท้าการเลือกตั้งแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ มันอ้างว่าเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์จำเป็นจะต้องมายึดอำนาจไอ้เลว ทำไมไม่จัดการเลือกตั้งใหม่ล่ะ นี่แหละครับ คนอุบาทชาติชั่วเผด็จการนี่มันไร้ปัญญา คิดแต่จะแสวงหาอำนาจหารู้ไหมว่าดวงมันถึงคาดแล้วทั้งไอออนไลน์และไอตู่ถ้าคิดจะสู้ประชาชน นะครับวันนี้มาถึงที่ไม่รู้จะถูกกี่คดีผมนี่ ตอนขึ้นมาจากทุ่งสงตำรวจก็ถามว่าจะไปชุมนุมกันกี่คนแล้วผมบอกว่าไม่รู้ก็เบื้องบนก็ว่ากันไป นะครับ มาครั้งนี้แหละครับพี่น้องหมดมาหลายพันนะครับเนี่ย ในภาวะที่เศรษฐกิจ ฝืดเคืองเช่นนี้หาเงินยากหมดมาหลายพันค่ากินค่าใช้ค่าน้ำมันไปกลับนี่ ถ้าประเทศมันอยู่สุขสบายดีมีความเป็นธรรมผมจะมาทำอะไรล่ะ นะครับ มาต่อสู้เป็นปากเป็นเสียงเรียกร้องความเป็นธรรมแทนพี่น้องประชาชนทั้งชาติ แม้พี่น้องชาวไทยร่วมชาติหลายคนยังไม่เข้าใจยังเป็นไทยเฉยยังละเลยต่อหน้าที่ยังยินดีที่จะให้เผด็จการมากดหัว ไม่รู้ไม่ชี้ผมเดินมาเลยนะครับ แต่ขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยที่มาวันนี้จงภาคภูมิใจเถอะครับว่าท่านไม่ใช่คนบ้าถ้าบ้าก็บ้าดีบ้าเพื่อให้ประเทศนี้มันเกิดเป็นความเป็นธรรม ท่านได้มาต่อสู้เพื่อพี่น้องคนไทยทั้งชาติแม้จะเป็นบุคคลกลุ่มน้อย แต่เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆขยายออกไปความจริงไม่สามารถที่จะปกปิดได้ นะครับ พอระหว่างเดินทางขึ้นมานี่ ขออนุญาตว่าหน่อย เจอเหตุการณ์มากมายในฐานะที่ผมเป็นจิตสาธารณะเห็นความทุกข์ร้อนของประชาชนมันก็นิ่งดูดายไม่ได้ ฝากไปยังผู้บรรทุกไม้ยางพาราทั้งหลายกิ่งไม้ไม้ยางพารา ปีกไม้ ปิดปิดกันหน่อยใช้แสลมคลุมกันหน่อยร่วงหล่นเต็มทางเลยพี่น้องอันตราย ผมผ่านมานี่บ้องเท่าขานะครับ นี่ถ้าเป็นรถเล็กชนก็กลิ้งเลยถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ตาย กระจัดกระจายตั้งแต่ทุ่งสงมาถึงสุราษฎร์ถึงชุมพรประจวบก็ยังมีตำรวจทางหลวงดูอย่างไรล่ะครับพี่น้องที่ขนส่งไม้ยางพารานี่อย่าเห็นแก่กำไร คำนึงถึงความปลอดภัยของคนอื่นด้วย ตำรวจทางหลวงก็ไม่ใช่ไล่ อยู่เฉยไล่แต่รถนั้นรถนี้ช่วยกวดขันเรื่องนี้หน่อย นะครับพอมาถึงกรุงเทพเมื่อกี้นี่สายใต้ ป้ายรถเมล์แท็กซี่ยึดเรียบ รถเมล์จอดไม่ได้ต้องไปจอดเลนที่สอง เป็นอย่างนี้มาเป็นสิบสิบปีแล้วผมอยู่กรุงเทพนี่ ทั่วกรุงเทพมหานครเลยป้ายรถเมล์เป็นที่จอดแท็กซี่หมดผมเห็นใจคนทำหากินแต่เราต้องมีกฎระเบียบสิครับ พี่น้องมารอรถเมล์อย่างเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากว่ารถจะมาสักคันมันคันคันเหงื่อไหลใครย้อยแท็กซี่ก็มาจอดเบียดป้ายรถเมล์ ขอร้องขอความกรุณาพี่น้องชาวแท็กซี่ทั้งหลายนะขอความกรุณาเถอะครับ จอดได้เป็นที่เป็นทางอย่าได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนขนส่งทางบกตำรวจช่วยตรวจกันหน่อยไม่ใช่ปล่อยปละละเลยกันเช่นนี้ เอาสองเรื่องพอ เมื่อวานนี้จุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนปากใต้บ้านผมแต่ผมไม่นิยมชมชอบ จุรินทร์มันรีบชิงชิงอะไรนะชิงซีน บอกว่านี่ไง จุรินทร์ลั่น เหตุที่ม็อบมาไล่ประยุทธ์นี่เพราะประยุทธ์มันโยกโย ไม่ยอมแก้ไขรัฐธรรมนูญบิดพลิ้วนี่จุรินทร์มันว่า ทั้งที่จุรินทร์ร่วมรัฐบาลประชาธิปัตย์เคยประกาศว่าเราจะเข้าไปแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วทำไม ไม่บอกดังๆหรอกว่าถ้าประยุทธ์พลิ้วไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญเราจะถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาล นี่มันพูดแบบทำรอนี่ ไม่ได้เรื่องได้ราวหรอก ลองประชาธิปัตย์มึงยืนหยัดได้แข็งขันมาที่ประยุทธ์ต้องแก้รัฐธรรมนูญกูอุตส่าห์เสียเกียรติยศมาอยู่ใต้ตีนมึงเนี่ยมาร่วมรัฐบาลกับมึงยกมือให้มึงเป็นนายก มันชัดๆหน่อยที่จุรินทร์ นี่ทำพูดกักกักอยู่ ใช้ไม่ได้สมัยหน้ากวาดทิ้งให้หมดที่พี่น้องชาวปากใต้ทั่วประเทศอย่าให้พรรคจันไรนี้มัน กระจายอยู่แผ่นดินเลย มันเป็นเสนียดจันไรประเทศ ประเทศชิบหายวายวอดยิ่งลักษณ์บริหารราชการแผ่นดินมาดีๆไอ้พวกหานี่ก็โผล่ในสภา บีบคอสส ดึงเก้าอี้ประธานสภาน้องอาเทือกยกเก้าอี้ทิ้งโอ้ยมันป่วนสภา นะครับเพื่อต้องการจะให้ยิ่งลักษณ์ล้ม หลังจากนั้นมันก็ลาออกจากสสมาเป่านกหวีดนอกสภา เพื่อเรียกไอ้ตู่มาปฏิวัติมันกระบวนการสมคบคิดมันชัดเจน แทนที่มันจะช่วยรักษาสภามันเสือกลาออกจากสสมาเป่านกหวีด และก็ไม่ยอมลงเลือกตั้งบอยคอตเลือกตั้งถ้าลงเลือกตั้งมันก็แพ้อีกเหตุที่มันแพ้มันไม่เคยเสนอนโยบายที่จับต้องได้ให้กับประชาชน มันเจ้าเล่ห์พรรคนี้นี่ ยิ่งลักษณ์เขาเสนอนโยบายเข้าตาประชาชน พี่น้องประชาชนก็เลยไว้วางใจสามร้อยกว่าเสียง ไอ้พวกงานนี่มันก็เป็นฝ่ายค้านมานานว่าไม่ได้ยิ่งลักษณ์ต้องเอาลงให้ได้ ยิ่งลักษณ์ก็ไปเปิดช่องกฎหมายสุดซอยขึ้นมา เรียบร้อยตามที่จริงกฎหมายสุดซอยอย่างที่ว่านี่ยิ่งลักษณ์ก็ถอยจากสภาแล้วดึงเรื่องออกมาแล้วว่าโอ้ยในเมื่อประชาชนไม่ต้องการเราก็จะถอย แต่ไอ้เทือกมันว่าโอ้ยไม่ได้ ถอยแล้วไม่ได้ยิ่งลักษณ์ต้องออกดูสิตามที่จริงไอ้เทือกมันหยุดได้แล้วตั้งแต่ยิ่งลักษณ์ถอนกฎหมายออกจากสภานะ ไอ้เทือกประกาศไปเลยว่านี่คือชัยชนะของประชาชน เห็นไหมยิ่งลักษณ์มันมีสามร้อยกว่าเสียงแต่เราเปล่งเสียงจนยิ่งลักษณ์ยอมถอยกฎหมายไอ้สุดซอย นั่นคือชัยชนะของประชาชนชัยชนะของกรุงเทพแต่มันไม่หยุดแค่นั้นเพราะมันตั้งธงมาตั้งแต่ต้นว่ายิ่งลักษณ์ต้องออกทำยังไงก็ได้ ไอ้ตู่ก็นั่ง จัดทัพรอ นะครับเนี่ยผมไม่ต้องพูดมากแล้วนี่นี่เหตุการณ์ที่มันมาวันนี้เนี่ยที่ต้องมาวันนี้เพราะมันเป็นมาอย่างนั้นน่ะ มันต้องท้าความกันหน่อยถ้า ทุกคนเคารพกฎหมาย นะครับอยู่ประเทศเดียวกันกฎหมายฉบับเดียว แต่ไม่เคารพกฎหมายไอ้ฝ่ายหนึ่งเคารพไอ้ฝ่ายหนึ่งไม่เคารพ ฝ่ายหนึ่งถูกกระทำไอ้ฝ่ายหนึ่งถูกย่ำยี มันไม่รู้จะเกิดความยุติธรรมได้ยังไง พอประเทศวุ่นวายประยุทธ์ก็ออกมา บอกว่าไม่ได้เดี๋ยวประชาชนคนไทยจะฆ่ากันก็มายึดอำนาจ นั่นมันหาเรื่อง ยึดอำนาจแล้วผมก็ไม่ว่าล่ะครับ เคยประกาศไปแล้วว่าให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายทหารคนแรก ที่กล้ามาจัดระเบียบประเทศไทยอย่างแท้จริงไอ้ที่ยึดอำนาจมาทุกครั้ง ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ประยุทธ์น่าจะเอาความล้มเหลวตรงนั้นมาทบทวนว่ายึดอำนาจครั้งนี้จะต้องสร้างความเที่ยงธรรมไม่ลำเอียง เข้ามาเพื่อสร้างความปรองดองแก้ไขความขัดแย้งเพื่อการปฏิรูปอย่างแท้จริงไม่ใช่แต่อ้าง มาถึงใช้ม สี่สิบสี่อำนาจมากมายก่ายกองจะทำอะไรก็ได้ย้ายคนนั้นย้ายคนนี้ย้ายอธิบดีโอ้ยย้ายมากมายก่ายกองเห็นไหมประยุทธ์ทำอะไรมันถูกหมดอ่ะ พี่น้องตำรวจทหารที่จะมาจับนักศึกพวกเราวันนี้นี่ ที่มาหาข่าวรู้ดีว่าประยุทธ์มันผิดยังไงมันชั่วยังไงนี่ เพราะฉะนั้นยั้งมือกับพี่น้องประชาชนหน่อย ประยุทธ์ถวายสัตย์ไม่ครบประยุทธ์เป็นเจ้าหน้าที่รัฐประยุทธ์อยู่บ้านหลวง ไอ้หกเก้าแปดเก้าตัวนุกตัดสินว่าไม่ผิด เขายื่นว่าประยุทธ์นี่ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นนายกรัฐมนตรีนี่คือสถานะหนึ่งอีกสถานะหนึ่งคืออดีตผบ.ทบ.เขายื่นให้ตรวจสอบในฐานะที่เป็นนายกเป็นรัฐมนตรีว่ามันอยู่บ้านหลวงไม่ได้ใช้ของฟรีเกิน สามพัน ไม่ได้แต่ไอ้พวกชิบหายนั้น มันไปเสือกวินิจฉัยว่าเป็นอดีตผบ.ทบ.เป็นอดีตทหารเป็นอดีตทหารพักได้ไม่ผิด เขาให้วินิจฉัยว่าสถานะนายกรัฐมนตรีนี่ แต่ตรงนี้ไม่วินิจฉัย ก็เลยลอยนวลอยู่ได้ เหมือนสมัครทำกับข้าวจะเป็นจะตายโหมขึ้นมาสมัครทำกับข้าวไม่รู้จะหาข้อหาอะไรมันก็ไปเปิดพจนานุกรม โอ้ยมันชั่วจริงๆเลยพี่น้องประชาชนเห็นความชั่วดีที่ห่างมาเจ็ดปีวันนี้มันก็เลยทนไม่ได้ มันก็เลยต้องมาไล่ ก็ผมบอกแล้วไงใครก็ได้ที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ขอให้บริหารราชการแผ่นดินคนไทยนี้มีความสุขทุกคน มีความเท่าเทียม